สวัสดีครับ f อทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวับเรื่องเกี่ยวกับาทางด้านกฎหมายนะครับอวันนี้ผมมีเรื่องแปลกๆนะที่ต้องการที่จะอธิบาย f อฟฟังแล้วก็ผมอยากจะมาเล่าอะไรสักอย่างให้ความรู้คนไทยนะครับเพื่อให้ได้มีความคิดสร้างสารรค์แล้วอยากให้ไปบอกสามีว่าเธออย่าทำพิในกรรแบบบ้าๆบอๆเลยนะครับอันนี้อยากให้ผอยากจะมาเล่าคัะ เราเช็คเสียงฮะชัดเจนนะครับ f อซเนาะชัดเจนเนาะนะนะโอเคคือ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 อย่างนี้ f c ซีคือเรื่องหูเรื่องก็คือว่าอมันมีสามี 3, ม 1, ท่านหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ที่ต้องการให้เ,เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์เงินทองนะครับแต่เขาตายไปแล้วละแล้วภรรยาคนไทยนะ่ะมาหาผมแล้วบอกคุณชยัยช่วยเหลือได้ไหม เราก็ช่วยเต็มที่ครับแต่นะตอนตอนั้นตอนก่อนที่จะช่วยอ่ะเข้าไปหาคนอื่นมาก่อนอ่าไปหาคนที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับคนคือว่าเป็นเพื่อนของสามีเราเออเดี๋ยวฉันจะทํานู่นทานี่ให้นะเดี๋ยวฉันจัดก,การเอกสารให้นะแต่ไปมาไปมาแป๊วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ f อซมันไม่ใช่เอ่อตอนนี้ทางศาลได้สรุปออกมาว่าสวัสดีครับผมนะคุณแอปเปิลนะครับเราคุณสุจิตรานะครับ,นะรบสวัสดีครับอยู่จากอ่าอ่า ชัวถารเลยครับผมอ้อครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็ผมได้สรุปมาครับวันนี้ได้เอกสารมาเกี่ยวทางด้านพิายกรรมและก็ทางสารกฤดินมาแล้วมันงงมากผมงงมากว่าภรรยาได้นิดเดียวแล้วคนที่ได้รับก็คือเพื่อนของเขาเออแปลกไหมนะครับออาคุณป้านะครับผมสวัสดีครับผมคุณหญิงนะครับชื่อหญิงครับสวัสดีคุณชายได้ทีมงานจากพัทยาค่ะขอบคุณมากครับเนาะอันนี้เราอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้รับฟัง รับชมจากอุดรธานีค่ะนะครับขอบคุณมากครับเสียงชัดเจนไหมเอฟซีเสียงชัดเจนไหมครับผมโอเคใช่ไหมเสียงเนี่ยได้ใช่ไหมนะครับผมอ่าชัดเจนถ้าเสียงได้ก็บอกหน่อยนะครับผมจะได้เช็คเสียงนิดนึงว่าเสียงโอเคไหมต่างต่างกันนะก็ว่ามาครับผมโอเคคือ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 อย่างเอฟซีอ่าได้อยู่เสียงได้เนาะโอเคได้ละเสียงได้ละมันมี โอเคเสียงได้นะครับชัดเจนค่ะขอบคุณมากเลยเราจะได้มาพูดคุยกันนะครับเอฟซี FC เนาะอ่ะอืมคืออย่างนี้เอฟซีฝากนะคนที่มีสามีฝรั่งว่าจะทำพิธีกรรมอย่าพิสดารมากนะักให้มาหาผมดีกว่าเดี๋ยวผมจะอ่านพิธกรรมออาไม่อ่านพิธีกรรมอ่าเอาแบบว่าสรุปให้ย่อให้ฟังเลยกันว่า ให้ชัดเจนเลยว่าใครได้อะไรบ้างในกรณีนี้ฝรั่งเขามีลูกด้วยนะครับแล้วก็มีภรรยาด้วยแล้วก็มีเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนของเขาคาพิพากษานะครับผมคาพิพากษาจากประเทศจุดๆแล้วกันอาประเทศเยอรมนีแล้วกันนะครับผมที่ผมรับงานตัวนี้อยู่นะครับผมคาพิพากษาบอกว่ามอดกพิัยการมันที่สาม นะครับจุดจุดจุด2024ได้รับแจ้งแก่ทุกฝ่ายแล้วนะครับผมคือนะครับผมเป็นทายาทชื่อจุดจุดจุดในพินัยกรรมได้เสดเป็นผู้รับมาดกไม่มีเงื่อนไขนะครับวันที่12จุดจุดจุด2024ทายาทตามกฎหมายเลขที่1ถึง4ได้สละมาดกหมดแล้วนะครับแล้วก็ให้กับ เพื่อนของเขาเป็นผู้รับมรดกนะครับผมผมงงว่าอ้าวทำไมเพื่อนของเขาที่รับมรดกเป็นผู้รับมรดกผู้เดียวในกรณีเขาก็มีลูกด้วยนะครับในกรณีเขาก็มีภรรยาด้วยหนึ่งคนและภรรยาเนี่ยเขามาอยู่ปริเทศไทยนะแล้วตัวเองก็กลับไปอยู่ที่เยอรมันดีเพื่อไรรักษาตัวเองไปมาไปมาปุ๊บเนี่ยเขาเสียชีวิตเมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยกลับกลายว่าเพื่อน ที่บอกเธอมาที่เนี่ยฉันช่วยเหลือเธอทุกอย่างจากประเทศไทยแล้วก็ยังช่วยเหลือทุกอย่างแล้วก็ไปต่างประเทศกลับกลายว่าคีพินในกรรมให้กับเพื่อนคนเดียวลูกได้เงินนิดเดียวประมาณไม่เท่าไหร่แต่คนที่ได้สิทธิ์คือเพื่อนผมไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นไงบ้างและภรรยาที่ดูแลมาตลอดเกือบสิบกว่าปีเป็นขี้เลยครับต้องพูดอย่างนี้เป็นหมาเลยครับคือ ไม่ได้รับอะไรเลยลูกได้รับเงินธนาคารนิดเดียวที่เหลือเป็นของเพื่อนเขาทั้งรถยนต์ทั้งเงินธนาคารอีกธนาคารหนึ่งและอะไรอีกเรถเบนซ์ด้วยก็ให้เพื่อนหมดเลยถ้าถามผมอะลูกค้าครับหรือ FC ทุกท่านที่ฟังผมอยู่เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเขานะครับและคุณมีสิทธิ์ที่จะอะไร เกี่ยวกับพินัยกรมว่าฉบับนี้ของจริงหรือของปลอมเพราะมันแพมแม่งแทมแม่งไงไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้ได้เขียนพินัยกรมเองหรือเปล่าหรือเพื่อนคนนี้เขาเบังคับให้สามีคนณเซน็นหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังเอฟซีเอาจริงๆนะเอฟซี FC ถ้าให้กลับไปอยู่ไปให้เขาแล้วคุณเป็นภรรยาคุณไม่ต้องให้เขากลับไปให้อยู่ที่นี่ดีกว่าเอฟซี FC นะครับแล้วก็ถ้าจะตายก็ตายที่นี่แหละนะมาตุยตุยที่นี่แหละนะครับผมอ่ะ น่าจะสง,าสงสัยว่าเขาเชื่อเพื่อนมากกว่านะที่มากกว่าลูกดีถูกต้องครับเพราะฉันพี่นยการบอกว่าเพื่อนเขาได้เกือบหมดเลยแปดสิบเปอร์เซ็นตหมดเลยที่เหลือก็ให้ภรรยาน,นิดหนึ่งให้ลูกนิดหนึ่งผมไม่เข้าใจความที่กินอยู่ด้วยกันมาตั้งนานสิบกว่าปีที่อยู่ประเทศไทยแล้วมีทรัพย์สินินทองที่เยอรมันกลับกลายว่าครั้งสุดท้ายให้เพื่อนหมดเลยเหรอแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทางงานทงนี้ภรรยาก็มีสิทธิ์ฟ้องเรื่องเขาเรียกฟริกไทยก็คือสามารถที่จะได้มา25สามารถขอได้อันนี้สามารถขึ้นศาลทางเราก็บอกโอเคเราต้องการตรวจสอบว่าพิัยกรรมีของจริงของปลอมที่นั่นนะครับก็ต้องเสียเงินอีกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราอยากให้เอฟซหลายๆคนที่เข้ามาดูผมเนี่ยนะครับผมอาจจริงๆนะถ้า F c ซถ้าสามีของ f c ใกล้ตุยละไม่แนะนำว่าให้ไปต่างประเทศอยู่ที่นี่ดีกว่าและทำพิธีกรรมทำที่ไม่ได้ไทยก็ใช้ได้นะครับ พินัยกรรมฉอดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะอะไรคุณบอกเออฉันสงสารสามีนะมันเอาตรงๆนะว่าเขาก็เป็นไหวแล้วร่างกายไม่ไหวแล้วจะประกับรักษาที่ต่างประเทศมันก็แล้วแต่คุณที่คิดแต่ปัญหาก็คือว่าปัญหาก็คือว่าเมื่อไปเจอเพื่อนเพื่อช่วยเหลือเรื่องนี้เรื่องนี้อ้คืกนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเอฟซีนะแต่ปัญหากับกายว่าพินัยกรรมเขียนให้เพื่อนหมดเลยเกือบ80%ให้เพื่อนหมดเลยทั้งรถทั้งบ้านทั้งนนี่ลูกก็ไม่ได้อะไรเยอะ เมียก็ได้นิดเดียวอันนี้คือข้อสงสัยผมว่าพินัยกรรมของเขาจริงหรือปลอมเพราะนันทางทีมงานคุณช้ยซูเรนที่มีทนายความที่อยู่ต่างประเทศอันนี้บอกให้ฟังพี่ดีมีทนายความที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็จะขอยื่นทางศาลไปว่าพิพนัยกรรมฉบับนี้ของจริงของปลอมต้องมีการรับรองอก่อน ว่าของจริงกับปลอมอันนี้เราต้องไปสรุปก่อนนะต้องเสียเงินค่าตรวจสอบนะพินัยกรรมฉบับนี้แต่สําหรับผมแทมแมงทะแม่ง,มงผมบอกคุณพี่ครับผมคิดว่าพินัยกรรมฉบับนี้เป็นการข่มขู่หรือว่าเขียนด้วยใจผมไม่รู้และตอนที่เขียนพินัยกรรมเนี่ยตอนนั้นที่อยู่ประเทศเยอรมนีนะครับผมมีใบแพทย์รับรองหรือเปล่าเออเอฟซี FC, มีใบแพทย์รับรองไหมว่าสติสันญาของเขาดีไหมหรือว่าก็เอาอะไรมาให้เซ็นเซ็นหมดเลยอันนี้เราต้องเราเราต้องเข้าใจก่อนเพราะฉัน ทางทีมงานคุณชัยไทยบาราตุงได้ให้ทนายความนะครับร่างเอกสารจดหมายไปหาทางาทางศาลแล้วว่าเราต้องการตรวจสอบในพินัยการมฉบับนี้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับผมเราก็คุยกับลูกด้วยกับเขาด้วยว่าเฮ้ยเธอโอเคไหมเรามีทนายความที่อยู่ท,ท,ที่ต้องการให้จะให้ทนายความาเดินเรื่องให้เธอด้วยมาร่วมกันไหมเพราะว่าเงินทรัพย์สินทองเป็นขอใคร เป็นของเพื่อนหมดเลย80%อันนี้เราทำแม่งทำแม่งเพราะฉะนั้นเราขอตรวจสอบในเอกสารตัวนี้แล้วก็ตรวจสอบทุกสิ่งอย่างว่าตอนที่เขียนพิัีกรรมนั้นสติสัมปญยะของสามีเขาดีหรือเปล่ามีใบแพทย์ไหมมีการรับรองจากแพทย์ไหมอันนี้คือหลักฐานเด็ดเลยเพราะฉะนั้นเราทําเรื่องนี้นะครับผมเราทําเพื่อให้ลูกค้าของเราได้สิทธิเต็มที่ F c ได้สิบทีเต็มที่เราเป็นบริษัทนะเอฟซีนะครับผมไม่ใช่ตาสีตาสางนะบริษัทคุณชัยไทยพาร,ราตุงนะครับที่เราดูแลคุณคุณใจมาแล้วเราก็อยากทํางานให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อทางศาลเขาเขียนเขาทางศาลส่งมาผมทําแม่งอ่ะทําแม่งทําแม่งอ่ะเหมือนคิดเหมือนผมไหมว่าให้พินายกรรมฉบับนี้มันทําแม่งเป็นแค่เพื่อนทําไมได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลูกได้นิดเดียวธนาคารแล้วเมียก็ได้นิดเดียวอันนี้ผมก็อยากจะเตือนเอฟซีหลายๆคน อาเตือนเลยว่าถ้าสามีคุณจะตุยที่ทีประเทศไทยให้ตุยที่นี่เลยจะได้จัดปัญหาไม่ต้องเอากลับไปอยู่ตามประเทศนะครับเพื่อคุณเอาไปอยู่ตามประเทศเพื่อเขาคุยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ผลทายปุ๊บกับกลายว่าทำพินัยกรรมให้อันนี้เราต้องตรวจสอบการตรวจสอบต้องใช้เงินไหมต้องใช้เงินอีกเง<ๆ>ินไม่ไม่คุณได้ไหมได้แต่ปัญหาพินัยกรรมเขียนไม่ได้ไงแล้วเขาเป็นไงบ้างผมยังไม่เห็นพินัยกรรมเลยเออเราก็งงเลยนะเอ๊ยเรายังไม่เห็นพินัยกรรมแล้วมันออกมาได้ไงวะ เออเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานทนายความผมไม่ใช่ทนายความบอกไปก่อนนะแต่ผมเป็นหัวหน้าทนายความที่อยู่ต่างประเทศเช่นเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียและหลายๆประเทศฝรั่งเศสก็มีที่เราสั่งให้เขาเดินเรื่องเกี่ยวกับช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนอันนี้ผมบอกนะครับผมคิดว่าทุกเอฟซีทุกท่านคงเข้าใจนะครับเนาะเอาคือเป็นแบบนั้นนะคะอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผมคิดว่า เราคนไทยด้วยกันเราไม่อยากให้คนไทยเสียเปรียบนะครับไม่อยากให้คนไทยเสียเปรียบในร่างในด้านกฎหมายในด้านนู่นด้านนี้เพราะฉันผมอยากมาเล่าสู่กันฟังและเป็นอุทาหารณ์สำหรับ f c ที่อยู่ประเทศไทยถ้าสามีคุณไม่ไหวแล้วให้เข้าเขียนพินัยกรรที่ประเทศไทยเลยไม่ต้องไปรักษาตัวถึงจะรักษาตัวพี่ประเทศไทยนะครับผมถามหน่อยมันมีสิทธิ์มากไหมแนะนําให้อยู่ที่ประเทศไทยดีกว่าถ้าเขาบอกฉันจะรักษาตัวที่ต่างประเทศก็แล้วแต่คุณแต่ปัญหาก,ก็คือว่า จะมีปัญหาตอนหลังมาไหมเหมือนตอนนี้มีปัญหาตามมาเนี่ยเมียก็โอ้อะไรเนี่ยคุณชัยคะดิฉันดูแลสามีมาอย่างดีเลยอ่ะสิบกว่าปีจนเขาจะไม่ไหวแล้วจนเขาบอกว่าเพื่อนเขามาพอดีพอมาที่ประเทศไทยแล้วบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาเพื่อนเนี่ยกลับไปเมืองไทยนะเธอเซ็นให้ด้วยนะเออเขาบอกโอเคเซ็นยอมให้ไปคิดว่าเอาสามีร,รักษาร่างกายที่ประเทศเยอรมนีกลับกลายว่านะครับผมก็ไปตุยที่นั่นกลับกลายว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นของเพื่อนหมดเลยอันนี้ เราต้องมานั่งคุยกันในเรื่องนี้ทุกอย่าง f อซทุกอย่างมีเหตุและผลทุกอย่างเราต้องเข้าใจและทุกอย่างเราต้องป้องกันตัวเองด้วยเอซินนะครับผมไม่ใช่ว่าเอ่อให้เขาทําไปเถอะไม่ต้องเสียเงินแล้วลูกค้าคนนี้เคยโทรหาผมด้วยคุณชัยคะอ,อคุณชัยมีทนายความไหมจะให้ทําผมบอกว่าแล้วแกโทรมาติดต่อผมหนะ้าคุณชยัยเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมาช่วยผมบอกว่าอย่าให้เพื่อนช่วยนะแล้วสามีคุณก็มีบ้านด้วยสามีคุณก็มีเงินธนาคารด้วยอย่าให้ผู้ช่วยนะ เดี๋ยวเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครคุณจ่ายมากเรามีสัญญาการงานของเราด้วยเพื่อความยุติธรรมไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆกับกายว่าผู้หญิงไทยบางคนก็คิดว่าเพื่อนเขาอาจจะช่วยแบบถูกต้องจัไหมายถูกครับผมไม่เถียงแต่ปัญหาคือว่าใครจะทำฟรีอะ่ะผมถามใครจะทํางานให้ฟรีอะ่ะผมถามก่อนเป็น FC f t ทําทไหมไม่ทําทําไมต้องทํางานให้ฟรีด้วยละ่ะถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าของฟรีไม่มีในโลก ไปมาไปมาปุ๊บความรว้ของคุณเกิดขึ้นแล้วก็เขียนพินัยกรรมให้ตัวเองเลยตอนนี้เราต้องมาคัดค้านแล้วก็ต้องใช้ทนายเอ่ยคัดค้านการตรวจสอบพินัยกรรมจรงิงหรือปลอมยังไงใช้เงินอีกแล้วอันนี้ผมอยากจะเตือน f อฟหลายๆคนที่มาฟังผมเรื่องนี้เงินไม่เข้าใครออกใครและอย่างงกการที่ทํางานให้ให้ทางบริษัทเราทําอะเราช่วยเหลือคุณ ต็มที่เราจะดูกับทีมงานทนายความที่อยู่ต่างประเทศเราจะตรวจสอบเอกสารแต่คนไทยบางคนบอกไม่เอาไม่อยากจ่ายาค่ะคุณชัยไม่อยากจ่ายผลจะท้ายเป็นไงบ้างอ่ะคุณก็มาหาผมอยู่ดีคุณชัยช่วยได้ไหมเนี่ยเนี่ยมีเอกสารจากทางศาลมาดิฉันไม่ได้อะเลยเลยเนี่ยเออแล้วไงอะ่ะและทำไมตอนแรกไม่มาหาผมล่ะเพราะว่าคนบางคนงกไม่อยากจ่ายและไปฟังเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนบอกว่าไปฟังเพื่อนของสามีเธอไม่ต้องจ่ายหรอกไม่ต้องจ่ายค่นเดี๋ยวฉันทําเอง คุณก็เซ็นใบมอบมานานเขาเซ็นนู่นเซ็นนี่หาเหวอะไรไม่รู้เต็ไมไปหมดเลยนี่คือปัญหาแล้วและเอกสารที่เขาให้มาเขาเซ็นให้อาคุณอ่านเป็นไหมก็อ่านไม่เป็นคุณเซ็นอย่างเดียวเล่นเซ็นอย่างเดียวล่ะ fc นี่คือปัญหาคนไทยบางคนที่อยู่ไม่ได้ไทยบางคนนะที่อะไรที่ต้องการไม่อยากจะจ่ายเงินเออเดี๋ยวฝรั่งเป็นเพื่อนเขาคงรู้ดีผมไม่เถียงเขามีสิทธิ์ที่จะรู้เขามีสิทธิ์ที่จะทําแต่ปัญหาเงินไม่เข้าใครออกใครยิ่งมีบ้านมีเงินธนาคารเนี่ย คุณต้องเข้าใจสิในการจุดนี้มันผิดที่ใครอะ่ะมันผิดที่คุณที่เอาบุคคลที่สามเข้ามาช่วยโดยไม่มีสัญญาสัญญาการงานผมแม่ทํางานพวกผมมีสัญญาการงานนะเอฟซี FC นะแต่คนนี้เขาไม่มีไงกลับกลายว่าพี่นายกรเขียนเขาหมดเลยสุดยอดแปสิเอร์เซ็นของเขาหมดเลยและ20ก็เป็นแบ่งกันลูกลูกเขาแล้วก็เมียเออ แล้วเขาบอกว่าจะช่วยทําเงินแม่ไม้ให้ช่วยนูน่นไม่เห็นช่วยอะไรเลยจนเอาลูกค้าโทรมาบอกคุณชัยเงินแม่ไม้ยังไม่ได้เลยค่ะตั้งเป็นปีแล้วคุณชยัยเออยังไงต่อจนมาหาผมตอนนี้พอมาหาผมตอนนี้ว่าคุณชัยช่วยได้ไหมคะก็ช่วยได้ผมไม่ได้เสียงว่าช่วยไม่ได้เราก็มีทีมงานทนายความของเราแล้วมีทีมงานทุกอย่างที่เราช่วยได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณมาสายเกินไปหรือเปล่าทําไมคุณไม่ ทำไมคุณไม่อะไรมาหาผมก่อนคุณมาหาผมแล้วแต่กลัวเสียเงินผมจะท้ายไปอย่างนี้เหรอฮะผมจะท้ายคุณไปอย่างนี้ก็ต้องจ่ายให้ผมอยู่ดีนี่คือปัญหาหลักเลยของคนไทยที่อยู่ประเทศไทยอย่างงกเอฟซีถ้าคุณงกแล้วจบเลยนะครับผมถ้าคุณงกคุณจบเลยนะครับผมเรามีสัญญาการงานว่าราคาเท่าไหร่ไม่มีเปอร์เซ็นต์นะทำงานก็คือทํางานนะครับนะประมาณนี้เอฟซ นะแล้วก็ผมก็อยากจะเตือนหลายๆคนว่านะอย่าง,งกอย่าอย่าอย่าไว้ใจเพื่อนเขาผมอยากเตือนท่านเนี้ยอย่าง,งกและอย่าไว้ใจเพื่อนเขาเท่าน,นั้นเองผมจะท้ายคุณเซนเซนเซนโดยที่คุณไม่อ่านเลยเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเพื่อนเขาคงทําดีกับเราเองไม่มีปัญหาผลจะท้ายปุ๊บเขาก็กล่อมให้สามีคุณเซนสัญญาให้ด้วย หรือทําพิใยกรรมให้เขาคนเดียวอันนี้คือหลักเลยปัญหาและเอฟซีที่ไปเชื่อไปเชื่อเขาก็ฝากเจอนด้วกัน FC ครับวันนี้ก็มีความรู้เล็กๆน้อยมาฝากแล้วก็เป็นข้อมูลดีๆแล้วจดจําไว้ในชีวิตเลยว่าอย่าหาหาใส่หัวอย่าให้คนอื่นช่วยเป็นเพื่อนยิ่งตัวดีเลยต้องระวังเลยนะครับอันนี้กดไลค์กดแชร์และความนี้กดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นรู้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ